สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามชมข่าวภาคค่ำของช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชโองการให้สถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องวปรพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาในการสถาปนาสมเด็จพระราชินี ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศสถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาเป็นสมเด็จพระราชินี
พระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ประกาศ สถาปนาสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงประกอบพระราชพิธี RATCHADAPISEK สมรส กับพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาถูกต้องตามกฎหมาย และราชประเพณีโดยสมบูรณ์ทุกประการแล้ว จึงมีพระราชโองการให้สถาปนา พลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา พระอัครมเหสีเป็น สมเด็จพระราชินีสุธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
จากนั้นพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมและทรงเจิมสมเด็จพระราชินีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นรัชกาลที่สิบชั้นที่หนึ่งและพระราชโองการสถาปนาแก่สมเด็จพระราชินีสุธิดา จากนั้นผู้อำนวยการเขตดุสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดจดทะเบียน RATCHADAPISEK สมรสทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดทะเบียน RATCHADAPISEK สมรส ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงลงพระนามาภิไธยในฐานะทรงเป็นสักขีพยานและพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีลงนามในสมุดจดทะเบียน RATCHADAPISEK สมรสในฐานะสักขีพยาน ต่อจากนั้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทะเบียน RATCHADAPISEK สมรสแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนในร้อยในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนในร้อยก่อนจะเริ่มการศึกษาใหม่โดยปีนี้มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้าจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นาย ทางนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงเป็นอาจารย์พิเศษกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาซึ่งในภาคการศึกษาที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้จะทรงสอนนักเรียนในร้อยสัปดาห์ละสองวันคือวันอังคารและวันพุธในวิชาประวัติศาสตร์อาณานิคมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเสด็จลงณลานตำหนักหอวังสระปทุมทรงเป็นประธานในงานวันมูลนิธิสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมูลนิธิสิรินธรจัดขึ้นเพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิเพื่อสนับสนุนด้านการศึกษาเล่าเรียนและสุขอนามัยของสามเณรรวมทั้งให้การบริการรักษาพยาบาลในระดับต้นแก่ประชาชนในพื้นที่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงต่างๆได้แก่การแสดงถวายพระพรศาสนูปถัมภิกาสิรินทราศิรวาทการแสดงสืบสานโขนการแสดงละครพันทางเรื่องพระลอตอนเสียงน้ำตามไก่ลงสวนและเข้าห้องซึ่งขับร้องและบรรเลงโดยวงดนตรีบ้านปลายเนินศิลปินแห่งชาติศิลปินอาวุโสของกรมศิลปากรและคณาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ รวมถึงการบรรเลงดนตรีและการแสดงพระราชทานเรื่องเพลงรูปสลักหินวีรบุรุษโบราณบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยวงสายใยจามจุรีร่วมกับวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและวงดนตรีจีนของกรมศิลปากร มูลนิธิสิรินธรจัดตั้งขึ้นเพื่อการรักษาพยาบาลการศึกษาอบรมวิชาพยาบาลการส่งเสริมพระพุทธศาสนาการก่อสร้างและบูรณะโรงพยาบาลรวมถึงให้ความร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์โดยสถานพยาบาลของมูลนิธิตั้งอยู่บริเวณมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปัจจุบันให้บริการตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนป้องกันโรคแก่พระสงฆ์สามเณรและประชาชนปีละกว่า หนึ่งพัน ราย
องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรี วันนี้ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปติดตามสถานการณ์วาตภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีพร้อมหาแนวทางเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติดังกล่าวโอกาสนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีณที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติรวม หกร้อยแปดสิบเก้า ถุงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวให้กับผู้ประสบวาตภัยให้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่หมู่สามตำบลเขาดินพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติพร้อมมอบสิ่งของพระราชทานรวมสองชุดแก่ครอบครัวนางย้อนจันทพฤกษ์และครอบครัวนางพันศรีวิลาศหลังประสบวาตภัยลมพายุพัดโครงบ้านและหลังคาพังเสียหายโดยผู้ประสบวาตภัยทุกครอบครัวล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎร จังหวัดสระบุรีเกิดเหตุวาตภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ แปด อำเภอ ยี่สิบสอง ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน เจ็ดร้อย หลังคาเรือน ซึ่งจังหวัดสระบุรีได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในเบื้องต้นแล้ว
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่กำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดปัตตานี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลและราษฎรซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงใส่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสาม บ้านน้ำดำหมู่ที่สาม อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเป็นเหตุให้นางลัดดาศรีประทุมได้รับบาดเจ็บและในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง ได้เกิดเหตุระเบิดบริเวณเสาไฟฟ้าห่างจากจุดลอบยิงนางลัดดาประมาณ สี่ร้อย เมตร ส่งผลให้เสาไฟฟ้าหัก กระแสไฟฟ้าดับ เจ้าหน้าที่ชุดทำลายวัตถุระเบิดหน่วยเฉพาะกิจอโนไทยได้เข้าทำการยิงทำลายวงจรระเบิด และเมื่อจะเริ่มทำการเก็บกู้ได้เกิดระเบิดขึ้นอีก เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสี่นาย ได้แก่จ่าสิบเอกธนศักดิ์เงินสมทอง จ่าสิบเอกสิทธิพงษ์ชาวเพชร จ่าสิบโทกิติพงษ์แก้วทอง และจ่าสิบตรีชาญชัยวุฒิชมพู โดยกำลังพลและราษฎรได้รับเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปัตตานี
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พร้อมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร อาทิ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สุพรรณบุรี พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี พร้อมมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมาธิการการสาธารณสุข สภานิติบัญญัติแห่งชาติ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และคณะ บริษัท สิบสาม ถ้ำหลวงจำกัดพร้อมนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่แม่สาย เจ้ากรมการทหารสื่อสาร พร้อมคณะและสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมการทหารสื่อสาร มูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ และมูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมกันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ พร้อมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร อาทิ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เทศบาลตำบลพลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง สมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดนไทย สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการ พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต แพทยสภา บริษัทเครืออาคเนย์จำกัด และบริษัท แอสเซท เวิลด์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด